ที่รัก อ่ะ ชุดเนี้ย ฉันให้คุณ
กลางวันแสกๆแบบเนี้ย มันจะดีเหรอ
เสื้อผ้าทั้งหมดนี้เนี่ย ฉันก็ให้คุณเหมือนกัน เอาไปซักให้ฉันด้วยนะ
ตั๊กมันมีที่ไหนอะให้ผู้ชายซักผ้าให้แฟนอะถ้าคนอื่นรู้อะคงหัวเราะเยาะผมแน่เลย ช่วงนี้ประจำเดือนเธอมา โดนน้ำเย็นก็ไม่ได้ไม่งั้นเธอคงไม่ให้ผมไปซักให้หรอกทำไมผมต้องพูดแบบนี้กับเธอด้วยผมไม่น่าพูดแบบนี้กับเธอเลย โอเคงั้นเดี๋ยวผ้าเนี้ยผมซักให้เลยนะคุณไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวผมไปต้มน้ำร้อนมาให้คุณด้วยนะ
เฮ้ย แย่แล้วอ่ะ
เป็นไรอะ เฮ้ย ตั๊กนี่เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมเอาไว้ทำงานนะคุณทำอะไรเนี่ยจับแก้วแค่นี้ก็จับไม่อยู่เหรอ ทำไมผมต้องโมโหร้ายกับเธอด้วย เธอไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย โน้ตบุ๊กพังไม่เห็นเป็นไรเลยแต่เธอไม่ควรมาเสียใจกับคำพูดของผม ไม่เป็นไรที่รัก ผมว่าจะซื้อเครื่องใหม่อยู่พอดีอะ ถ้าเครื่องเก่าไม่พังเครื่องใหม่ก็คงไม่มาเนาะ แล้วมือคุณเป็นไรไหมเนี่ยโดนน้ำร้อนไหม
ไหนขอดูรูปหน่อยสิ เฮ้ย นี่คุณถ่ายอะไรของคุณเนี่ย ทำไมหน้าฉันเป็นแบบเนี้ย
ผมถ่ายไหมคุณตั้ง2 ชั่วโมงแล้วอะยังไม่ได้สักรูปเลยอะหน้าคุณเป็นแบบนี้เองอะ แฟนที่ดีควรถ่ายรูปให้แฟนจนกว่าแฟนจะพอใจ อีกอย่างวันนี้เธอตั้งใจแต่งหน้าแต่งตัวตั้ง2 ชั่วโมงเธอควรได้รูปสวยๆสิ ไม่ต้องแล้ว ถ่ายโทรศัพท์ไม่สวยหรอก นี่ ถ่ายคุณแฟนมันต้องใช้กล้องนี้มาวันนี้ผมจะถ่ายให้คุณสวยๆเลยพันรูปก็มาเลย ผมกลับมาแล้ว ตั๊กผมหิวมากเลยอ่ะคุณมีอะไรกินปะ
อ๋อ ฉันเก็บไว้ให้คุณแล้ว อยู่บนโต๊ะอาหารอะ
อะไรวะเนี่ย ตั๊ก คุณกัดชิ้นละคำแบบเนี้ยแล้วผมจะกินยังไงอะ กินอย่างละคำอาจหมายความว่าเขาต้องการให้เรากินหลายๆอย่างก็ได้ แล้วก็มีแต่แฟนเราเท่านั้นที่จะแชร์ทุกอย่างร่วมกันได้ ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปเนี้ยผมจะกินของที่คุณเหลือไว้เอง อร่อยเหมือนกันเนี่ย โห ทำไมเสื้อตัวนี้มันแพงจังเลยอะตั๊ก เราสั่งในเน็ตไม่ดีกว่าเหรอ
ไฟ นี่คุณไม่อยากเปย์ฉันเหรอ คุณรู้อะไรไหมว่าแฟนเก่าฉันอะเวลาที่ฉันจะซื้ออะไรเขาไม่เคยบ่นเลยนะว่าแพงอะ
คบกับผมแล้วอะจะพูดถึงแฟนเก่าทำไม ตอบสิ หรือว่าคุณคิดถึงแฟนเก่า ฮะ เขาอาจจะหวังให้ผมทำได้ดีกว่า ถ้าผมทำให้เขารู้สึกว่าผมเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เขาอาจจะไม่นึกถึงแฟนเก่าอีก เดี๋ยวก่อน ตั๊ก คุณจะไปไหนอะ ยังไม่กลับได้ไหม
ไม่กลับแล้วคุณจะซื้อให้ฉันเหรอ
นี่ เดี๋ยวผมซื้อให้คุณเอง จะเอากี่ตัว บอกผมได้เลย เมื่อผมเรียนรู้ที่จะอยู่กับเธอ
ที่รัก
ผมมีอะไรจะบอกอะ คือตอนผมไปรับพัสดุอะ ผมเผลอทำตกแล้วมันเสียหายอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ฉันค่อยซื้อใหม่ก็ได้
ตั๊ก
แต่แล้ว
ผมลืมคุณไม่ได้จริงๆนะ และอีกอย่างเนี่ยผมก็เลิกกับแฟนแล้วด้วย เรากลับมาคบกันได้ไหม
เหมือนเธอจะยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ปล่อย เขาแค่กอดกันไม่ได้ทำอะไรเกินเลยสักหน่อยถ้าผมเข้าไปตอนนี้มันจะดูงี่เง่าไปเธอคงไม่ชอบผมแน่ๆค่อยกลับไปเคลียร์กับเธอทีหลังแล้วกัน ที่รัก เดี๋ยวผมไปซื้อเค้กร้านโปรดของคุณให้นะ ถือว่าเป็นการขอโทษแล้วกัน
ชิ้นนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ
งั้นเอาอันเนี้ยใส่กล่องให้ผมเลยก็ได้ครับ
เฮ้ย ผมก็อยากได้ชิ้นนี้เหมือนกันอ่ะ ผมอยากได้เดียวกับคุณเลยอ่ะ
หรือว่าพวกเขาสองคนจะดีกันแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตั๊กก็ได้ถ้าเรารักเขาจริงเราก็ควรถอย งั้นเค้กชิ้นนี้เอาให้เขาเลยก็ได้ครับผมไม่เอาละ
ฮัลโหลครับที่รัก แหมผมกำลังจะเอาเค้กไปให้นะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะไข่มุก แฟนเก่าอะไรล่ะแฟนเก่าเนี่ยมันก็เหมือนกับของเล่นพี่ไม่กลับไปคบหรอก เอานะหายงอนพี่นะเดี๋ยวพี่เอาเค้กไปให้นะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้า มีอะไรเหรอครับ
มึงกล้าหลอกแฟนกูเหรอฮะ ที่รักครับผมกำลังเอาเค้กที่คุณชอบไปให้นะ ที่รัก เค้กที่คุณอยากกินมาแล้วครับ
ไฟ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณอะ คือว่าวันนี้เนี่ยฉันไปเจอแฟนเก่ามา แต่ว่าฉันไม่ได้จะ
คุณไม่ต้องอธิบายแล้ว ถ้าคนเก่ามันดี จะมีคนใหม่ทำไมล่ะใช่ไหม ผมรักคุณมาก และผมก็เชื่อใจคุณนะ คุณไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว